แล้วขยะใส่นี่
ครับผม
แก้วเสร็จแล้วใส่นี่
ครับ
คือตัวเร็วนะ
พี่ตีไม่ว่างครับพี่ตี ผมครับ พี่ได้มาเป็นจริงๆไม่รู้
เปิดกล้องนี้
อยากโอ้อยากกินอยู่ครับอยากไม่ว่างเลย โตได้ยัง อยากเต้นอยากกินอยาก ผมอยากกินทุกวันนะครับ
บีม
ครับ
บีมแข่งกี่โมงครับ
ไปสามเบพี่ไม่ ทำได้ตัวใหญ่อะ
ก็มันทำได้แค่นี้
ไม่พี่ต้อง นั่นอะ
ต้องขึ้นไลฟ์
ขึ้นไลฟ์อะ
ใช่ดิ
จะมา PK แข่งกับผมอะ
PK แข่งกับบีม พี่สู้บีมได้ปะล่ะ
โอ้จะไหวแล้วคนดูผม200เอง
200เฉยมั่วจัด
พี่อยู่กับใคร
พี่อยู่คนเดียวเลยดิ บีมทิ้งพี่อะ
พี่ไม่มา
พี่ไปไงพี่โดนจานด่าดีเลยพี่ไปอะ
พี่ดาวก็เพิ่งถึงเดี๋ยวพี่
ดี
นั่งโบมา 1,300
บีมแข่งกับพี่ไหม
มาพี่ขึ้นอะไรเลย
ได้
พี่นำมาพี่นำตื่นสายครับพี่นาวอ่ะ พี่นาวไม่ทันรถ ฮะ กูไม่ได้พูด อ่ะลงละ
บ่ายสามเนาะ
บ่ายสามครับ
มาพี่ถ่ายรูปเลยได้ไหมถ่ายรูปไปที่น้อง
จัดเลยพี่
บีมตอนดูพี่มีอยู่30เอง ใจเย็นดี
มีวันหยุดกันไหมเนี่ยลูก ไม่มีเลยเหรอหนูเตะทุกวันเลยเหรอ
พี่ก็แพ้บีมดิอย่างเงี้ย
โอ้โหดูพี่ดำไปเลย
ไม่ตื่นหรอใช่ครับ
เนี่ยพี่ดาวมาครับพี่ดาวยังไม่ว่างพี่
อย่าลืมลงคลิปเต้นเน่าไม่อยู่นาวกับเตไม่อยู่ดีรอนาวกับเตกลับก่อน รอกันนาวกับเตกลับก่อนนะครับ
ก็เขาบอกให้พี่พักผ่อนเดี๋ยวก็หาย
ผมรอพี่รอพานู่นแหละหายนู่นเนี่ย ปีหน้านู่นน่ะ
แล้วพี่กลับบ้านไหม
ถ้าเกิดพี่ผ่าพี่ก็กลับบ้านไปอยู่บ้าน
ประจวบเลยพี่
อืม อีก6 เดือน พี่เต้นยังครับรอนาวกับเตก่อน ถ้าไปเตะบอลกันหมดซีว่าใครอยู่คนเดียวครับ โอ้ขอบคุณครับ อยู่กับใครอยู่คนเดียว นั่นนั้นดู6 เดือนถึงครับ6 เดือนถึงจะเล่นบอลได้ครับ
ถ่ายรูปหน่อย สองคนเลย
โอ้
ถ่ายคู่กันเลยค่ะถ่ายคู่
ครับ
ดูดิยิมแพ้พี่แพ้อีกแล้ว
ถ่ายด้วยกันหมดเลยได้ไหม มาพี่อยากถ่ายด้วยกัน มา
พี่แพ้ทุกคนแล้วเนี่ย
เนี่ยกำลังอยู่
มันนั่นอยู่ไหน
ไม่รู้
น้อง ลุก
อืม
มาพี่อยากน้อง
เขาบอกพี่ซีแพ้หน้าขาว
โอ้โหอีกแล้ว ซีสู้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 ยังไงผมสู้ไม่ไหวหรอก
หัวเรียบ
จ้าเอาพี่ขึ้นมา
นะครับพี่ดาวพี่ดาว พี่ซีแหละ
คุณไปถึงตอนไหนครับ
ผมจะเตะอีกแล้ว
คุณไปถึงตอนไหน ตกรถเฉย หลุด
แป๊บแป๊บ ผมพี่ซี2,000เลยอะ
โอ้ ครับ ไม่ขายให้
ไปไหน เราไปจะดูแบบ
ถ้าเจอกับเรากลับมาพี่ต้องเต้นได้นะได้ป่ะ แต่ไม่งั้นพี่ตี
รีบฝากเสื้อเลยนะครับผมครับ
ต้องวินมันพี่ต้องช่วยผมดิให้ผมวินอ่ะ ให้ตกรถนาวตกรถ
ไปแพรรถเย็นดิ
โอ้ครับ
มันเป็นแบบดาวเจหมาครับแต่ไปไหนไม่รู้ครับ
เรามีตัวก่อนนาทีเดี๋ยวให้ของขวัญเรามีตังค์โอเคครับ
ที่เป็นยังไง สนุกครับ
แข่ง3 โมงอะบอลมันคู่ไหนแล้วผมไม่รู้พี่ต้องถามคู่ไหนแล้ว
บีมแข่งนำไหนฮะ
อะไรพี่
ที่ผมดู
แข่งนำไหน
อันเนี้ยคู่แล้ว
สนามหญ้าจริงครับ
เออพี่ถามผิดเองแหละ พี่ถามผิดเองแหละ
ไม่ผมไม่รู้อะพี่มันชื่ออะไรไม่รู้
เมื่อกี้ใครว่าที่ซ้อมอยู่ด้วยกัน ชื่ออะไรวะไปไหนวะอยู่ที่ไหนกันหมดเนี่ย
เดียวก็วินคืนเลยโอ้ผมสู้ไม่ไหว
อันนี้ว่าข้างบนที่นี้เนี่ยอันนี้บาย
ขอไปช่วยบีมแป๊บเอ้า PK ตลอดไม่ก็ผมแพ้ตลอดอ่ะ
สนามนาบุญ เขาบอกสนามนาบุญเลย
มืดเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ มันก็เตะแค่2 แมตช์ก็กลับเลย
เจออะไร
ไม่รู้เลย เตะบ่าย 3กับเตะ5 โมงมั้ง
โอ้พี่ชนะแล้ว
เขาบอกชนะไปอาบน้ำเลย
ชิบหายแล้ว
พี่เสีย
พี่ตี
พี่เสีย โอ้โหลูกพี่
โต้ทิ้งพี่ตลอดอ่ะ
โอ้
พี่ซีชนะดิ
อะไร เอาเลยแล้วกันเอาเลยแล้วกันเอาเลยแล้วกัน
ไม่
เริ่มใหม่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 เออ
ด้วยยักษ์ไอ้ยักษ์
โอ้เจ้ายักษ์มาแล้วนี่
ยักษ์วันนี้กินข้าวไปกี่กอง
จานเดียว
พอเหรอไม่มีแรงเล่นอีก
FC ครับเร็วๆครับเร็วๆ FC ครับขึ้นเร็วครับ
กินจานเดียวแต่พูน
ดูดีดิแม่งหมาหมาหมา
หนึ่งจานพูนๆอ่ะ
FC ครับ FC ครับ มันคืออะไรสีฟ้าสีม่วง
แข่งไง
แข่งอะไรวะ
รู้ยักษ์เขาบอกยักษ์น่ารักอ่ะ
โอ้ยเขิน วันนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
โอ้โห
มันจะมีแรงเล่นมั้ยเนี่ย
โอ้โหยังไม่ได้
ไม่มีอ่ะ
จบเลย เดี๋ยวบอลก็แพ้อีกเดี๋ยวก็ยิงจุดโทษไม่เข้าอีก
เกมเดียวพอแล้วเกมเดียวพอแล้วจะลงละ เกลียดเล่นละ
เดี๋ยวผมจะไปร้านของผมมั่ง
อยากเจอพี่ปะล่ะ
มึงไปไลฟ์มาแข่งเหรอ
ฮะ
อยากเจอพี่ไหมล่ะ
เดี๋ยวพอแล้วจะลงเลยละ จะไปหาหลับหานอนละ
ไม่ได้ดิมันต้องไลฟ์3 วันติดผมต้องไลฟ์3วันติดผมไม่เอาอ่ะ มันมีแบบเดือนละครั้งไหมเดือนละครั้ง
อะไรเขาบอกเต้นดูหน่อย
เนา
เต้น
เต้นเหมือนตอนนี้อยู่หน้าน่ะ
ไม่เต้นเต้น
เอาจากสเต็ปเมื่อกี้จากสเต็ป เอาอยากหาที่นอนครับ
ลุงจะไปหาที่นอนแล้วพี่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจะไปหาที่นอนแล้ว
อยากกินเสร็จแล้วหาที่นอน
จะไปหาที่นอนแล้ว
ฮะ ไม่รู้ถามมนุษย์อ่ะ ยังไม่ได้กินโอ้อยากกินเร็ว
อืม
กินข้าวไปเกับสองจานนะครับ
บีมีข้าวยัง
ต้องถามมนุษย์
กินแล้วไปกินตอนมา
กินอะไร
อ้าว
กินผัดอะไรไม่รู้แบบ
พวกกูติดกับมันมั้ง
เขามากินอยู่เนี่ย
อร่อยปะ
ผมกินแต่กุ้ง ผมไม่ค่อยหิว
กินแต่กุ้งอีก
ใช่ ผมไม่ค่อยหิว ผมครับ โอ้เจอยักษ์นอนแล้วครับนี่
โอ้ขอบคุณครับ พี่เต้นยังเลยอู้ขอบคุณครับ
ยักษ์กินเสร็จแล้วครับ
กินเสร็จแล้วเตรียมหลับ
พร้อมมาพร้อมหรอก
หวานเจี๊ยบ กินแล้วนอน
สเต็ปกรามใหญ่ ครับ
รอก่อนรอน้ากับเต้กลับมาก่อน
เรา ดูในอยู่ในรถครับเก็บตัวครับ
รอนะคลิปเต้นนะโอเคครับ
โอ้โหคำถาม
บีมพี่อ้วนขึ้นปะ
เริ่มแล้วพี่
เริ่มแล้ว
ถ้ากินแล้วก็นอนนะพี่อ้วน
พี่บอกว่าจะเต้นทำไมไม่เต้นครับก็บอกอยู่พี่ก็บอกว่ารอนาวกับเต้กลับมา
โอ้โห
บิดอีกแล้วไม่ได้บิด
ดูเลยครับเลยครับนอนแล้วโอ้หาวแล้ว
พี่อยู่กับใครอยู่คนเดียวครับ
เรื่องหาวแล้วหาวนอนแล้วนี่
โอ้โอ้ขึ้นอืดพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นอนลืมตาแล้ว
พร้อมหลับแล้ว
ไม่ลืม มึงลืมตาเนี่ยแหละ
เสื้อหน้าบวมไม่ต้องเพราะสีบวมแล้วโอ้โห
จะยิ้มเฉย ดูถึงนี่ดูแล้ว
บิมพี่อ้วนจริงปะ
ก้อนจริงเด็
อ้วนจริงโอ้โห ไม่ปลอบใจเลยเหรอ
เพราะว่าถ้าพี่ ผ่าเสร็จแล้วหายอ่ะวันแน่นอน
อ้วนแน่นอนอีก confirm เลยเหรอ
ใช่ มีพุงอ่ะ
โอ้แพ้เลย บิมชวนพี่คุยแล้วแพ้เลย
เสมอ เสมอเป็นเสมอ
เสมอ
ใช่ มันมีรับตัดสินเนี่ย
มีบ้านเล่าตัดสินอะ
มี เขาบอกบวมน้ำเกลือ
โอ้ผมน้ำเกลืออะไรผมยังไม่ได้นี่น้ำเกลือเลย
หนูเข้าในบ้านแล้ว
คุณพี่ทำไมน้ำไม่ทันรถน้ำไม่ตื่นเลย
ไอ้
ก็ทำไมน้ำไม่ทันรถ
แล้วตื่นสายเลยครับพี่หนาวอ่ะ
น้ำตื่นสายดิ โดนดิโดนบิดดิ
วันนี้ อันคนมองแต่พี่เตเลย
ใช่เหรอ
ใช่ พี่นาวมาครับ
แล้วนาวไปยังไงบีมว่าทำนาวไปยังไง
เราเรียกโบอ่ะ1,300อ่ะ1,300อ่ะ
บิมไปไกลปะ
นั่งโบไป
ไกลปะ
2 ชั่วโมงอ่ะพี่
โอ้ไกลอยู่เด้อ
ใช่
ที่แค่บวมไม่ได้อ้วนโอ้โห พี่เหงาเปล่าเหงาดิอยู่คนเดียวดิ
เรามาไงพี่น้องเรียกโบครับโบ
เตรียมฟิลเตอร์ออกมาไม่ได้ใส่
บุกไม่ทันดีครับ
ไม่ใส่หน้าผมอ้วนดู
เต้ไปไหนพี่เตอยู่เนี่ยครับ จ้างมาไหมไม่รู้ครับกลับไปจะโดนไหมบ้าง
ไลฟ์นี้เป็นของน้องบีมนะจ๊ะอยู่สระบุรีนะน้องไปแข่งนะคะ PK กับน้อง